กลับมาที่ช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ เปิดสายหมอดูครับในช่วงนี้เราจะให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับได้มีโอกาสเข้ามาดูดวงกันโดยการเปิดไพ่โดยอาจารย์มดทาโร่นะครับแต่ในช่วงนี้ถามอาจารย์เมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะลงทุนธุรกิจหุ้นต่างๆเนี่ยถามถึงเรื่องของราคาทองด้วยอาจารย์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนฮะ
ครับผม ก็ เป็นปกตินะครับก็ถ้าเราดูเรื่องหุ้นแล้วบางคนก็เล่นทองนะฮะก็น่าจะ มีความรู้แล้วก็รู้ราคากันนิดหนึ่งแล้วกันในช่วงนี้จะอะไรยังไงนะครับทองคำนะครับหุ้นขึ้นทองลงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ใครจะ ซื้อทองคำนะครับทองคำแท่งนะครับก็อย่างน้อยให้ราคาลงไปกว่านี้น่าจะดีนะครับอย่างวันนี้ขายออกที่ 19,800 เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบๆซื้อตอนนี้นะฮะใจเย็นๆรอนิดนึงนะครับเพราะว่าราคาตลาดโลกอย่างอเมริกาก็กำลังลง
ลงมา ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วหุ้นไทยก็ขึ้น
นะฮะ
ใจเย็นนิดหนึ่งนะครับอาจจะรอซื้อที่สัก
ครับ
19,500 ก็น่าจะดีนะครับเพราะว่าแนวโน้มในตอนนี้เท่าที่ผมดูมาก็ทองจะลงนะครับ
ครับ
รวมทั้งทองรูปพรรณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขาเล่นทองในตอนนี้นะครับถ้าใครซื้ออยู่ในข้างขาลงโอกาสที่คุณจะทำกำไรได้ก็มีครับ
ฮะ
ในตลอดเดือนนี้เลย
ครับผมถ้าเป็นเรื่องของทองคำนะครับตอนนี้มากันที่สายจากคุณผู้ชมทางบ้านบ้างนะครับ
นะฮะ
02 934 9127 8 ครับ 02 934 9127 8 คุณปิระสินนะครับอยู่ในสายด้วยสวัสดีครับคุณปิระสินครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมคุณปิระสิน ติดตามรับชมรายการวันเดือนปีเกิดมาเลยครับ
ขอวันเดือนปีเกิดหน่อย
ผมเกิดวันที่14 มีนาครับ
14 มีนานะฮะ
14 มีนาคมนะ
ครับ
ทีนี้เลือกไพ่
อยากจะถามอะไรครับ
จะถามเกี่ยวกับเรื่องการเงินกับชีวิตจะเป็นยังไงบ้างครับ
การเงินกับชีวิต
14 มีนาเนี่ยก็ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปัจจุบันตอนนี้อายุ57ครับ
ครับผม
57นะฮะ
ในเรื่องของการเงินการทองในตอนนี้นะครับ ใกล้เกษียณแล้วนะครับของคุณพี่เนี่ย
ครับ
เงินที่เก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องไปรีบร้อนใช้จ่ายนะครับวางแผนจะทำอะไรในบ้านปลายเนี่ย ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปแล้วกันนะครับ
ทีนี้มาดูไพ่กันครับคุณปิยสิน
อยากจะเดินทางไปไหนไกลๆไหมครับตอนนี้
มีแนวโน้มจะเดินทางไปไกลมากมีไหมฮะ
นี่ฮะ
มีครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมามีไพ่ถือลูกโลกมองไปข้างหน้านะครับ
ตรงกลางใช่ไหมฮะ
นะครับ
แล้ว
ครับ
อย่างนี้มีสิทธิ์จะเดินทางไปเวียงจันทร์ไหม
อยากไปไหมครับ
ก็พอดีเพื่อนเขาจะให้ไปอยู่ที่เวียงจันทร์เนี่ย
อืม
มีสิทธิ์ได้ไปไหม
มีสิทธิ์ครับถ้าเพื่อนชวนแล้วคุณรู้สึกว่าอยู่เมืองไทยมันก็งั้นๆนะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ไปเลยครับไปเลยแล้วก็จะมีความสุขแล้วก็อาจจะไม่ใช่ว่าไปฝ่าฟันอะไรมากมายนะครับ
ครับ
ไปอยู่แบบสบายๆลงทุนทำนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆ
ครับ อ่าใช่ครับ
นะฮะ ได้แล้วก็เงินทองที่เก็บไว้จะไปเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆถือว่าดีครับ
อาจารย์เยี่ยมมากเปิดมาดูเลยว่าจะเดินทางเห็นชัดเจนเลยนะฮะเป็นไพ่เดินทาง
ครับ อ่าครับผม
นะฮะ
จริง
ถ้าชอบแล้วคุณมั่นใจ
แล้วก็
วางแผนนะครับ แล้วก็ไปได้ครับถ้าชอบและมั่นใจนะ
ไปได้ฮะ ประมาณเดือนไหนดีฮะ
ๆอืม
เพื่อนชวนไว้ในเร็ววันนี้ไหมครับ
เขาบอกว่า เขาจะขึ้นไปเวียงจันทร์ไปคุยเดือนอันเนี้ยหลัง
อืม
เข้าพรรษา ก็เดือนแต่นี่มีสิทธิ์ได้เดินทางไหม
ก็เร็วๆนี้
ก็ 2-3 เดือนเนี้ยดู
เออ
แนวคุยกับเพื่อนคุณแล้วก็ตกลงกันให้ดีอะไรยังไงนะฮะ
ครับ
ครับผม
แล้วตัวคุณเองถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าอยู่เมืองไทยมันงั้นไปบ้าน
อืม
อ่า
ปลายที่นู่นดีกว่า
ใช่ใช่
ลองดูครับลองดูนะน่าจะดีครับ
ก็ มุ่งมั่นแล้วก็วางแผนได้ดีครับ
อ่า ครับผม
สำเร็จครับ
ครับ
ครับยินดีด้วยครับขอให้ลงทุนประสบ
สำเร็จใช่ไหมฮะ
ขอให้โชคดีครับ
ความสำเร็จครับต่อกันที่สายจากคุณสมบูรณ์ครับอยู่ในสายด้วยครับอาจารย์สวัสดีครับคุณสมบูรณ์
ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
ครับผม
คุณสมบูรณ์
ครับ
วันเดือนปีเกิดอะไรครับ
เกิดวันไหนครับ
18 เมษายน 2506 ครับ
18 เมษายนนะฮะ
06นะฮะอยากทราบเรื่อง
ครับ การงานครับ
อ่าลองดูหน่อยสิ
งานนะครับทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำครับพอดีคอยงานอยู่ฮะ
คอยงานอยู่นะฮะ
18 เมษาเนี่ยเป็นราศีเมษนะครับ สิ่งที่คุณเจอมาปัญหาที่มันผ่านมาช่างมันนะครับ บางอย่างแก้ไขไม่ได้แล้วปล่อยให้ผ่านไปเลยนะครับดาบมันเยอะนะฮะ
โอ้เยอะจริงๆอาจารย์
คุณทำอะไรหลายอย่างมานะใช่ไหม
ครับ
ทำอะไรมาหลายอย่างลองผิดลองถูกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เพศตรงข้ามอาจจะทำให้คุณเสียแผนนะฮะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับ
ครับผม
คิดทำอะไรด้วยตัวเราเองนะครับ บางทีถ้าคุณฟังแม่บ้านเยอะๆคุณจะปวดหัวป่ะฮะ
มีภรรยาแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับครับอ่าฮะ
นะฮะ
มีไพ่ตัวสิออกมา
เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้ในเรื่องการงานอยากจะลงทุนหรือจะทำอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
เลี่ยงงานรับเหมาหน่อยก็ดีนะ ทำรับเหมาป่ะครับ
เริ่มได้ฮะทำธุรกิจร้านอาหารนะฮะ
อ๋อร้านอาหารนะฮะก็ร้านอาหารน่าจะไปได้ดีกว่างานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะครับ
อืมร้านอาหารนะ อือฮึ ครับ
สักปลายปีไม่ทราบว่าพอเริ่มได้ไหมฮะเพราะตอนนี้กำลังเริ่มโครงงานอยู่รายการ
ถ้าทำ โครงการอะไรนะ
โครงการจะเริ่มทำปลายปีนี้ไม่ทราบว่าพอเริ่มได้ไหมครับ
เป็นโครงการร้านอาหารนะ
ร้านอาหารใช่ไหมครับ
ครับครับใช่
อ๋อ
ได้ครับได้
เริ่มจะลงทุน
ได้ครับ ถ้าในช่วงเดือน2เดือนนี้อย่าเพิ่งนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอุปสรรคหรืออะไรต่อมีอะไรมันยังไม่พร้อมตัวคุณเองก็ยังไม่พร้อมนะฮะแล้วก็
ครับ
หลายๆ
ก็กะว่าคงจะเริ่มประมาณตุลาพฤศจิกาฮะอาจารย์
ครับ
โอเคครับถ้าปลายปีถือว่าใช้ได้เดือน8เป็นเดือนที่
อืม
จะเป็นรูปเป็นร่างละสิ่งที่คุณต้องการคุณอาจจะไปเจอทำเลที่ดีหรือจะไปเจอผู้ร่วมงานหรือเจอเขาเรียกว่าไปปรึกษาใครแล้วมันลงตัวในช่วงนั้นเดือน 8นะฮะเพราะว่าผมหยิบไพ่ได้เลข8นี่ก็หมายถึงว่า8ไม้เท้าคทาเนี่ยอะไรมันจะประเดประดังเข้ามาเขาเรียกว่ามองเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วในช่วงนั้น
อืม อืม นะฮะ
จะไป ทำแล้วไม่ทราบว่าปลายปีนี้พอทำเสร็จแล้วจะไปได้ดีไหมอาจารย์
ไพ่ที่หยิบมาถือว่าใช้ได้นะครับมีเขาเรียกว่ามีเงินมีทองอยู่บนตักนะฮะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม ครับ
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ
เอาละฮะ ดีครับ
เหรอฮะ
ขอให้คุณมุ่งมั่นแล้วตั้งใจจริงก็แล้วกันนะครับ
ครับสอบถามอาจารย์อีกเรื่องหนึ่งนะฮะไม่ทราบว่าพอดีตอนนี้อยากจะขายบ้านไม่ทราบว่า
ว่า
ภายในปีนี้หรือปีหน้านี้พอจะขายได้ไหมฮะ
อย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้างด้วยไหมอาจารย์เพราะว่าอาจารย์พูดไว้อยู่เมื่อกี้
อย่างนี้นะฮะ เรื่องของการก่อสร้างทีนี้ว่านี่เป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นทรัพย์สินของคุณใช่ไหมฮะ
อสังหา
เพราะฉะนั้นให้ผู้หญิงช่วยก็แล้วกันนะ
ใช่
จะเป็นนายหน้าหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับมีผู้หญิงมาเจรจาแล้วก็ช่วยนะครับ
ครับ อืม
จะทำให้คุณสมหวังครับ
คือถ้าเป็นเรื่องการอสังหานี่ให้ผู้หญิงมาช่วยแต่ถ้าเป็นร้านอาหารนี่ก็คือ ระวังนิดนึงใช่ไหม
คืออย่างนี้ ถ้าคุณจะไปทำเรื่องก่อสร้างอย่าให้ผู้หญิงช่วยแต่ถ้าคุณจะขาย
ครับ ถ้าจะขายให้ผู้หญิง
ให้มีผู้หญิงคนในครอบครัวใครก็แล้วแต่ช่วยนะฮะ
อ๋อครับ น่าจะดีขึ้นนะครับ
จะดี นะครับเพราะว่าไพ่ราชินีขึ้นมาเขาเรียกว่าอาจจะเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านเข้าตัวเราครับ
ครับ ครับขอให้โชคดีครับ
นะครับ
นะฮะเอาละครับ
ครับผม
นั่นก็เป็น
โชคดีครับผม
ดวงนะฮะของผู้ชมทางบ้านครับ 029349127-8 ในช่วงเวลาที่ยังพอมีเวลาให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะครับรวมถึง SMS ด้วยนะครับ 4642201 มี SMS เข้ามาครับอาจารย์มาดูกันที่
ว่ามาเลยครับ
นี่เลยนะฮะ คุณสุรศักดิ์ปิ่นแก้วครับเกิดวันที่ 8 มกราคม
ครับผม
2531 อยากดูเรื่องของ การงานครับอาจารย์ เปิดให้คุณสุรศักดิ์นะครับ
คุณสุรศักดิ์8 มกราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ 8 มกราคมครับ
เรื่องของการงานในช่วงนี้นะครับคนที่เกิด8
มาดูไพ่กันฮะ
มกราในช่วงนี้นะครับฟังไปด้วยก็ได้นะครับเรื่องงานของคุณนะครับการแข่งขันค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมามีเลข5นะครับ5กระทาเนี่ยก็เรียกว่าสู้รบปรบมือกันเลยทีเดียวนะครับคุณก็ต้องแข่งกับคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นความผิดหวังอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานถ้าเกิดว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการตลาดนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่า ฝ่าฟันกันดุเดือดพอสมควรเลยนะครับถ้าผิดหวังเรื่องความรักก็อย่าเสียใจนะครับ ลุยงานดีกว่าจะได้ผลสำเร็จมากกว่านะครับไพ่สามดาบปักหัวใจเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้ก็จะแย่เลยนะครับถ้ารักเดียวใจเดียวก็ผ่านไปได้ครับไม่มีปัญหา
คงต้องฝ่าฟันพอสมควรนะครับดูจากไพ่แล้วอาจารย์ดูสิครับ
เรื่องหัวจิตหัวใจสำคัญกับกำลังใจด้วยขอให้สู้ครับ
ต่อสู้นะ ครับ ครับมาต่อกันที่สายจากทางบ้านเลยครับวันนี้มีเข้ามาเยอะเลยเหมือนกันนะฮะ
นะ
สายอยู่ในสายแล้วนะฮะสวัสดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับ
ครับ
คุณอะไรครับ
สมภพครับผม
คุณสมภพนะฮะ
สมภพครับผม
เกิดวันที่
11 มกราฮะ
11 มกราคม
11มกรา
อยากดูเรื่องอะไรครับ
การงานฮะตอนนี้การงานมันนิ่งๆนะฮะ
เรื่องการงานนะ
เมื่อสักครู่ดูวันที่8มกราไปให้เจอดาบก็บอกว่าค่อนข้างที่จะต้องมีกำลังใจพอสมควรนะครับ ทำกิจการอะไรครับ
วิสาหกิจฮะ
ทำอะไรวิสาหกิจ
ลูกจ้างครับผม
ทำอะไรนะ
วิสาหกิจฮะลูกจ้างครับผม
อ๋อครับ ครับผม งานตอนนี้นะครับถ้าคุณเจอปัญหากดดันอะไรเยอะมากมายเนี่ยนะครับยังไงขอให้มีคนใกล้ตัวหาพันธมิตรเอาไว้เป็นเพื่อนเราหน่อยนะครับปรึกษาหารือเพราะว่าคุณจะค่อนข้างเจอความกดดันในช่วงนี้เพราะ10ดาบปักหลังนะครับ
ครับผม
มันจะทำให้เรารู้สึกว่าจะไม่รอดอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่าฮะ
ครับ
มีกำลังใจเยอะๆแล้วกันนะครับ
ใช่ครับผม
เสียงดูเหนื่อยๆหน่อยนะฮะ
ผ่าน
เหนื่อย
สู้ๆ
ไปได้ดีไหมฮะ
อะไรนะ
จะผ่านไปได้ดีหรือเปล่าฮะ
ผ่านไปได้ด้วยดีครับคุณเห็นอัศวินขี่ม้าห่อไหม
มีอัศวินม้าขาว
สู้ๆเลยแล้วกันนะครับคุณถ้าคุณมีที่ปรึกษาหรือว่าเจ้านายหรือหัวหน้าที่ เหมือนกับคุณพูดคุยได้
ครับ
อ่าฮะ
ลองปรึกษากันดูนะฮะ
ครับ
ครับผม
ปัญหาคุณจะค่อนข้างจะเก็บเอาไว้นะครับ
ครับ ครับ โชคดีนะมีอัศวินม้าขาวเข้ามาด้วยนะ
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีเจ้านายเป็นผู้หญิงหรือเพื่อนผู้หญิงหรือแม่บ้านหรือคุณแม่หรืออะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่าคุยแล้วสบายใจรีบไปคุยกับเขาเลยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นบางทีมันมีอะไรแปลกๆเข้ามาให้เรารู้สึกว่า
ครับ
ถ้าทำแบบนี้แล้วมันสบายใจแล้วมันจะแก้ปัญหาได้ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
ปัญหาทุกอย่างคุณจะแก้ด้วยตัวของคุณเองเลยครับเพียงแต่ว่าขอคุณเปิดใจพูดคุยแล้วก็ ตรงไปตรงมา
ครับผม
จะดีครับ
อ่าฮะการงานนี่ มีสิทธิ์ได้เลื่อนขั้นไหมครับผม
อาจจะมีติดติดขัดขัดนะครับเพราะฉะนั้นก็พูดคุยกับผู้ใหญ่เยอะๆครับนะครับ
อ่าฮะครับผม
ดูนะครับ
นะครับ ผู้ใหญ่จะเป็นตัวช่วยที่ดีของคุณเลยนะฮะ
อ่าฮะครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
มี
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับมี SMS จากคุณผู้ชมที่อยู่หน้าจอนะฮะเลขที่บ้าน102จะดีหรือไม่
เชิญครับ
ชื่อคุณแจง11กันยายน2539สอบถามลักษณะเรื่องของเนื้อคู่ครับอาจารย์
น่าจะเป็นผู้หญิงนะฮะ
นี่น่าจะใช่คุณแจงนะ
11 คุณแจงใช่ไหมฮะ
ดูให้คุณแจงก่อนนะฮะ
11 กันยา
11กันยายนนะฮะ
เมื่อสักครู่คำถามคืออะไรนะ
เกี่ยวกับ
เนื้อคู่มั้ง
ไมโครครับลองดูเนื้อคู่ก่อน
นะฮะ 11 กันยาครับคุณแจงอ่ะถ้าดูอยู่ฟัง
ครับ
นิดหนึ่งนะครับเรื่องของครอบครัวถือว่ามีโอกาสที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะแต่งงานหรือจะมีครอบครัวหรือมีใครอยู่หมายมั่นปั้นมือเอาไว้นะครับถือว่ามาดีเลยก็แล้วกันในช่วงนี้ถ้าเป็นโสดนะ ใครที่เข้ามาก็ถือว่ามาดีอายุอาจจะใกล้เคียงหรือน้อยกว่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้ก็ใช้ความเข้าใจกัน
ครับ
นะครับเรื่องเงินเรื่องทองในช่วงนี้ของคุณถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้ามีเงินเก็บก็ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนอะไรเพิ่มเติมนะครับ ใช้เงินให้แบบประหยัดเลยนะครับเบอร์4เหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าเหยียบไว้กับที่เลยนะฮะครอบครัวดีครับสภาพแวดล้อมเพื่อนฝูงก็ถือว่าคุยได้พูดคุยปรึกษาหารือได้นะครับจะไปไหนมาไหนในช่วงนี้ก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเดินทางนะครับอยู่กับบ้าน
ครับ ครับ
ชิลๆสบายๆดีกว่า
ครับผมมีสายมารออีกสายหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
ครับฮัลโหลครับ
ครับคุณ
สวัสดีครับคุณอะไรครับ
คุณอำนาจครับ
คุณอำนาจ
ครับ
วันเดือนปีเกิดครับ
15 กรกฎาคมครับ
15 กรกฎาคม
15 กค
2527 ครับ
ครับผมอยากทราบเรื่องอะไรครับ
ก็อยากทราบเรื่อง
ความรัก
สุขภาพกับครอบครัวครับ
เรื่องสุขภาพครอบครัวนะฮะ
ครับ
รอดูไพ่
15 กรกฎาคมนะครับ สุขภาพของคุณถือว่าต้องดูแลตัวเองในช่วงนี้หน่อยแล้วกันนะครับอย่าไปหักโหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่านอนดึกนะครับนอนดึกไหมครับ
ครับ
ดึกเลยนะทำไมฮะทำอะไรเหรอครับ
เดี๋ยวผม ค้าขายอยู่ครับอาชีพ
อ๋อค้าขายนะฮะ
โอ้อาจารย์รู้ด้วยว่านอนดึกนะ
กว่าจะกลับบ้านกลับช่องนะ
ครับ
โอเคก็ถือว่าดีครับแล้วก็ในเรื่องของการค้าขายเงินทองที่ได้มาเก็บให้อยู่หน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ
คุณอย่าเขาเรียกว่าอย่านอกลู่นอกทางนะฮะ
ครับ
ได้เงินแล้วกลับบ้านเลยนะครับ
ครับ
ถือว่าคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องนี้ เรื่องของสุขภาพถ้านอนดึกเอามากๆยังไงก็ต้องนอนให้พอแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ ความฝันหรือความหวังอะไรที่คุณกำลังอยากจะได้ในช่วงนี้มันกำลังจะเป็นนะครับ เพียงแต่ว่า
ครับเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้แต่ว่าต่อสู้มากๆอยากจะซื้ออะไรใหญ่ๆโตๆไหมฮะตอนนี้
ครับผมอยากจะได้ซื้อรถนะครับ
อ๋อจะซื้อรถนะฮะ
ตั้งเป้าไว้แล้วว่าจะซื้อรถ
กระบะเลยใช่ไหมครับ
ครับ
จะได้นะครับยังไงก็มองมือสองไว้ราคาถูกเอามากๆนะฮะ
<laughs>
ครับ
แต่จริงๆคุณชอบป้ายแดงใช่ไหมเพราะแฟนคุณอยากได้
นั่นเห็นไหมฮะ
ครับ
<laughs> ถูกไหม
<laughs> รู้อีกว่าแฟนอยากได้
ใช่ครับ
ก็
อ่า
มีโอกาสครับเพราะว่าไพ่คุณดีมากมีไพ่เลิฟมาก็คือว่าไอ้สิ่งที่เรารักเราชอบแล้วก็เราทำดีกับครอบครัวนะครับ
ครับ อืม
ครับ
มันจะเป็นผลตอบแทนที่ดี เหนื่อยก็ต้องสู้นะครับ
ครับ
ครับ
ขอให้คุณโชคดีครับ
ครับผมครับ
ขอให้โชคดีครับ
ครับผม
สายต่อไปคุณมนตรีครับเข้ามาเลยฮะ มีสายจากทางบ้านมาเยอะเลยอาจารย์
วันนี้หนุ่มๆเยอะนะครับ
<laughs> สาวๆก็อยากรู้เหมือนกันแต่ว่าหนุ่มๆนี่ส่วนใหญ่จะถามปัญหาเรื่องของการเงินความการงานนะสังเกตว่าวันนี้จะมีดาบค่อนข้างเยอะนะอุปสรรคมาเยอะมาก
สาวๆหายไปไหนหมด ถูกต้อง แน่นอนครับคนเรามันมีอุปสรรคอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะสู้กันได้แค่ไหนก็ขอให้เต็มที่กับมันกันแล้วกัน
ครับ ครับผมสายมาแล้วครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
มาไหมฮะสาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ
ครับผมคุณอะไรครับ
มนตรีครับ
คุณมนตรี
ครับ
วันเดือนปีเกิดครับ
ครับ เกิดวันที่13มิถุนาวันเสาร์
ครับ
วันเสาร์ครับผม
อืม
ครับ
อยากจะรู้เรื่องอะไรครับ
เรื่องเงิน ทองกับดวงอะครับ
อ๋อโอเคเรื่องการงานรวมๆไปเลยนะฮะ
ครับเชิญดูไพ่นะ
ครับครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
61นะครับ
61แล้วนะครับ ยังมีเขาเรียกว่ายังมีแรงอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรนะครับในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะมีเขาเรียกว่ามีคนที่ปรึกษาเยอะมีคนแนะนำนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยนะฮะ
ครับ
ฟังหูไว้หูนะครับอย่าไปเสี่ยงนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าไพ่ห้าดาบไปเสี่ยงแล้วเดี๋ยวจะเสียเงินเสียทองนะ
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับของคุณทำอะไรก็ได้นะครับที่ต้องใช้คำพูดคำจาเยอะๆนะครับ
ครับ
ครับครับครับ
ช่วงนี้ยังดื่มอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่ดื่มครับเข้าพรรษา
ไม่ดื่มแล้วนะ <laughs> อ๋อแค่เข้าพรรษานะ
ครับครับ
งดครับ
ไพ่ถือถ้วยอยู่นะครับ
เออนะ
โอเคเข้าพรรษาก็ยังดีครับเต็มเข้าพรรษาไปเลย3
ครับ
เดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะทำอะไรก็วางแผนนิดนึงแล้วครับคุณเป็นคนใจร้อนนะครับ
ครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็
ครับครับ
เขาเรียกว่าพวกมากลากไปนะฮะประมาณนั้น
ครับผม
ทำอะไรปรึกษาเพื่อนฝูงคนใกล้ตัวครับแล้วจะดีครับ
ครับ ครับครับ
นะฮะ SMS นะครับดูหน่อยคุณทิพเนศเลขมาศครับวันพุธที่13มิถุนายนอยากสอบถามเรื่องของการงานการเงินครับ
เชิญครับ 13 มิถุนาเหมือนกันเมื่อสักครู่คุณอะไรก็เดือนมิถุนานะ
3 เดือนมิถุนายนนะฮะลองดูหน่อยครับ
โอเคนะฮะอันนี้ผู้หญิงหรือเปล่าฮะ
หลายท่านเข้ามาเยอะมากนะอาจารย์
โอเค
จริงๆนะ
เกิดเดือนมิถุนา ในช่วงก่อนกลางเดือนเนี่ยจะเป็นราศีพฤษภนะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าถ้าคุณมีแผนการหรือเรื่องอะไรที่ตั้งใจทำไว้นะครับมันจะผ่านมรสุมเลวร้ายไปแล้วช่วงนี้พระกำลังคุ้มครองเลยนะครับเป็นอย่างนั้นเลยนะครับดวงที่ถามมาเพราะฉะนั้น
ไพ่กลางนี่ผมไม่ได้เปิดผิดด้านนะ
ไม่เป็นไรครับเราไม่ต้องไปหงายแล้ว
<laughs> เพราะว่าห้อยหัวลงมาห้อยศีรษะลงมานะ
แฮงแมนเนี่ยก็ถูกต้องนะครับปัญหาที่คาราคาซังอยู่ก็จะแก้ได้นะครับด้วยจิตด้วยสมาธิของเราที่มีแล้วก็ด้วย ครอบครัวครับไพ่10ถ้วยบางทีปัญหาต่างๆนานาคุณไม่คุยกับใครเลยเก็บเป็นความลับมันก็ทำให้แน่นอกเป็นธรรมดานะฮะ
ครับ ห้อยหัวลงมานี่คือแฮงแมนนะฮะ
แฮงแมนครับก็คือว่าปัญหามันก็สุมหัวอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับผมพยายามที่จะแก้
มีไพ่พระคุมอยู่คุณก็จะแก้ปัญหาได้ไม่ต้องกลัวครับ
ก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้มี วันพุธที่1พฤษภาคม 2511ครับเวลา
เชิญครับ
8 นาฬิกาไม่ได้บอกชื่อมา
พุธที่ 1อ๋อนะฮะ
SMS ฮะ ที่1 ครับมาดูเลยแล้วกันนะฮะ
คนวันพุธเหมือนกัน
อยากดูให้มากๆนะจะได้หลายๆท่านอยากจะทราบเวลาเราจำกัดนะฮะ
เชิญครับ คนวันพุธเนี่ยครับตามสถิติที่เปิดไพ่มาในช่วงเดือนนี้นะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า มีปัญหา กุ้มอกกุ้มใจพอสมควรนะครับเพราะว่าไพ่ดาบขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะครับ
กลุ่มเลยศีรษะเลยกัน
คนที่มีอายุ ไม่ว่าจะมากจะน้อยนะครับบางทีจะนอนดึกนอนไม่หลับหรือว่าตื่นเร็วอะไรประมาณนั้นนะครับมีไพ่เทวดาเป่าแต่บางคนไปโทษเวรโทษกรรมซะเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดแบบนี้ควรจะทำบุญทำกุศลเยอะๆแล้วกันนะครับปัญหาของคุณเยอะก็จริงแต่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือถ้าคุณ เปิดปากนะครับขอความช่วยเหลือพูดจาก็จะสามารถแบ่งเบาความทุกข์ได้นะฮะนั่นคือวันพุธครับ
ครับ ครับผมต่อกันที่คุณชเลงเพชรคงครับวันอาทิตย์ที่12ธันวาคม2519อยากจะสอบถามเรื่องของการงานครับอาจารย์
วันที่เท่าไหร่นะ
12ธันวาคมอาจารย์
12 ธันวาเรื่องของงานนะฮะ
นะฮะ
หยิบแบบนี้ไปเลยครับ
นะครับอาจารย์เลือกให้แล้วนะครับ
12ธันวานะครับใครที่เกิดในเกณฑ์ช่วงนะฮะ ในช่วงนี้นะครับไพ่การเงินดีมากเลยนะครับของคุณถือว่าทำมาค้าขึ้นนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับต่อยอดเงินได้ด้วยนะครับการทำมาค้าขายจะเป็นในเรื่องของงานประจำก็
ครับ
เขาเรียกว่ามีพระคุ้มครองเจ้านายรักชอบแล้วก็เห็นผลงานของคุณถือว่าไปได้ดีเลยครับ
ครับผมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับเวลารวดเร็วเหลือเกินนะภายในช่วงเวลา
หมดเวลาแล้วนะ
50 นาทีนี้เนี่ยนะครับเราจะพบกับอาจารย์มดทาโร่นะครับในทุกๆวันพุธนะครับที่นี่ ท่านสามารถติดตามรับชมแล้วก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาสอบถามรายละเอียดตรงนี้ต่างๆได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่วันนี้ได้เข้ามาพูดคุยในรายการขอบพระคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
และขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับ